สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า ไปเก็บเห็ดมาฮอดบ้านแล้วจ้า มาฮอดบ้านแล้วก็มาเฮ็ดความสะอาดบ้านนี้ <laughs> ฝรั่งเพิ่นอยากกินอันซุปขาเห็ดนะจ้ะ เพิ่นอยากได้ขาเห็ดเนี่ย เอาไปชุบแป้งทอดว่าซั่น ก็เลยมาเฮ็ดทำความสะอาดจ้ะ ฮอดบ้านแล้วจ้ะ
จ๊ะเอ๋คนไทย สวัสดีครับ
ฝรั่งเตรียมสิเล่นเกมแล้ว
อย่าเล่นเกมลุงลบ นะคนไทยทำสะอาด ตอนทีหลังฝรั่งไทยกินขาชุบแป้งทอด
ขาเห็ด
ขาเห็ดชุบแป้งทอดนะ
ขาเห็ดชุบแป้งทอดเนี่ย
แต่ว่าคนไทยเก็บ เก็บ เก็บทำสะอาด
โอ้ ไม่ช่วยเมียเลยหรือไง
บ่
โอ้ย บ่ซั่น มาฮอดบ้านอ่ะจ้ะ
ถึงไปแล้ว
มาฮอดบ้าน มันฟ้าวล้างเนื้อล้างโตเพิ่น มันฟ้าวใส่เสื้อผ้ามานั่งเล่นเกม
อย่า
คนไทยถ้าละอาบน้ำอยู่ เพราะต้องมานั่งทำความสะอาดเห็ดก่อนอ่ะจ้ะ
คนไทยทำสะอาด
ดอกงามๆ มาจ้ะเนาะ ฮ่าฮ่า
<laughs> เอาขาเดียวคนไทยชุบแป้งทอด
เดี๋ยวเอาขาชุบแป้งทอด แต่อันนี้ไว้แกง
อันนี้ไว้แกง อย่าว่าคนไทย
อันนี้สวยเอาไว้แกง
อะไรเป็นสวยไว้แกง อะไรเป็นชุบแป้งทอด ทำชุบแป้งทอด
ขาใหญ่ๆ อย่างเงี้ยให้ฝรั่งชุบแป้งทอดเนาะ
อย่า
แล้วดอกอ่ะ
ดอกทำฝรั่งกิน เห็ด ชนิตเซล
นี่ขางามๆ จ้ะ ใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งงามจ้ะ ขาเห็ด ฝรั่งเพิ่นอยากกินชุบแป้งทอด
เดี๋ยวคนไทย
เพิ่นว่าคือสิกรอบแซ่บดีเพิ่นว่า ดอกใหญ่ๆ สิเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เนี่ย
กรอบๆ เนี่ย อ๋อ
กรอบสิดูเนี่ย สวย
กรอบ
สวยมากเลย
อย่า
เราจะหั่นตัดทำเป็นชุบแป้งทอดให้ฝรั่ง
Jawohl.
ดีไหม
ดี
ดีว่าซั่น
ชุบแป้งทอด
กรอบมาก
วู้ฮู้ คนไทย สามขาสี่ขาเป็นพอแล้วชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดสามขาพอว่าซั่น ขามันใหญ่เด้อ เบิ่งดอกนี่นะจ๊ะ
<laughs>
บานเท่าหน้ากันเลยไหมคะ <laughs> โอ้ย สวยมาก
คนไทย อันนี้เป็นใหญ่เท่ากับคุณเนี่ย
<laughs> มันใหญ่เท่ากับคุณว่าซั่น
<laughs>
เกมฝรั่ง เดี๋ยวก็จะเฮ็ดชุบแป้งทอดให้ฝรั่งอะจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่แฮงจ้ะ ตัดตรงนี้แล้วจะเอาแต่ขามัน ดอกนี่ก็จะเก็บไว้ผัดใส่ซอสเห็ดให้ฝรั่งอะจ้ะ
Jawohl.
ขามันนี่ก็เฮ็ดชุบแป้งทอดให้เราอะจ้ะ
แต่ว่าคนไทยทำสะอาดดี
น้ำไทยขูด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 แล้วก็ ขูดขูดออกให้สะอาดสะอาดแล้วก็
โอ้คนไทยวันนี้คนไทยเฮ็ดเยอะ
ทอดให้ฝรั่งเลย
ได้เฮ็ดเยอะๆวันนี้
ได้เห็ดหลายดอกด้วยวันนี้
<laughs> ฝรั่งยิ้มยิ้ม
เบ้ยฝรั่งยิ้มยิ้ม นี่จ้ะแค่นี้จ้ะ เขาบ่ล้างหรอกจ้ะ
ดักก่อน
เขาเฮ็ดจังซี่เลยแล้วก็กินเลยจ้ะฝรั่งเพิ่นเฮ็ดจ้ะ เห็นฝรั่งก็เจ้าเฮ็ดกันว่าเจ้าบ่ล้างเห็ดก็เจ้าเซ็ดเซ็ดเซ็ดเอาฝุ่นออกเขาเจ้าว่าก็แซ่บแล้วจ้ะ แค่นี้จ้ะ แล้วสิพาเบิ่งข้างในแล้วจ้ะ อู้นะ
โอ้ไหนอะว่า
เนื้อขาวจั๊วเลยจ้ะ ขาวจั๊วเลย เฮ็ดให้ฝรั่งชุบแป้งทอด เฮ็ดเป็นชิ้นจังซี่จ้ะ ของไทยสิเฮ็ดชุบแป้งทอดให้ฝรั่ง ดอกงามๆดอกนี่จ้ะแข็งโป๊กเลยจ้ะ แข็งโป๊กเลย
<laughs>
ตีหัวฝรั่งแตกเลยฮะ
แต่ว่าคนไทย เอาขา
เอาขาฝรั่งขโมยขาเห็ดคนไทยเบิดล่ะ
เนี่ย
ไปกินแต่ดอกมัน คนไทยเอาอันฝรั่งเอาขาไป
<laughs>
ชุบแป้งทอด ให้ก็กินดอกแกงดอกมันก็ได้ โอ้ย เต็มกะละมังละดอกเดียว ดอกใหญ่หลาย
โอ้คนไทย อู้
อีหยังฝรั่งโอ้โหอยู่ผู้เดียวทุกคน ไปเก็บเห็ดกับได้ยินแต่เสียงฝรั่งเลยจ้ะ ฝรั่งฮ้องขับไปดีใจได้เห็ด เพิ่นดีใจ ดีใจเพิ่นได้เห็ดจ้ะ แกงจ้ะ สวยมาก
โอ้เก่งนะ โอ้โหดีมากๆคนไทย
งามๆสวยเนาะ
เก่งเก่ง
นี่จ้ะ ดอกน้อยๆตาอ้อตาอ้อแม่จ้ะ
<laughs> น้อยน้อย
น้อยๆ หางสีเลยจ้ะ นี่จ้ะ
โอ้กบกบอ่ะ
เนี่ย สีนี้มันก็ใหญ่ไปเนาะจ้ะกับผ้าครึ่ง
Jawohl คนไทย
เบอร์อย่าบดคนไทย เล่นเกมไปเจ้านั่น หัวเราะ หัวเราะจ้ะ มันสิเป็นจั่งซี้ เนื้อขาวจั๊วะเลยจ้ะ งามๆ
ขาวจั๊วะกระเด็น
เบ้ย ขาวจั๊วะกระเด็นว่าซั่นฝรั่ง ผ่าครึ่ง โอ้โห ขาใหญ่ขางามจ้ะ เป็นตาแกงแซ่บ ผู้ลางคนเขาเจ้าเฮ็ดตอนใหญ่ๆ แล้วเขาเจ้าลวกกินกับส้มตำ มาตำซั่ว แซ่บๆ เห็ดเผิ้ง แซ่บเนาะฝรั่ง
Ja. ชุบแป้งทอด
ฮะ ชุบแป้งทอดว่าซั่น
Ja, กิน
โอ้ย เนื้อสวยทุกขาเลยจ้ะ เห็ดงามทุกขาเลยจ้ะ ทุกดอก
โอ้ สวย สวย
ทุกดอกเลยอ่ะ
สวย สวย สวย
งามแข็งทุกดอกเลยจ้ะ เนี่ย นะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ คนไทยปาดออกมาเนี่ย ขาวจั๊วะ
กะละมังอันใหญ่เต็ม วู้ฮู้ คนไทย
ดีใจอะสิ
ดีใจ ฝรั่งได้กินแล้ว ได้กินอีก
ได้กินแล้วได้กินอีกว่าซั่นทุกคน จ้ะ เนื้อขาวจั๊วะดีขนาดเลย กรอบพร้อมนะ เสียจ้ะ ถ้าแผ่นใหญ่ไปเขาก็ตัดครึ่งอีก ตอนส่ำนี่ เพราะว่าเห็ดนี่ เฮาแช่แข็งเก็บไว้มันก็บ่ยุบเด้จ้ะ เฮาฝานตอนส่ำใดมันก็อยู่ตอนส่ำนั่นจ้ะ บ่มีการยุบ ฝานตอนใหญ่มันก็อยู่ตอนใหญ่ ฝานตอนน้อยมันอยู่ตอนน้อย มันบ่ยุบอะจ้ะ นะ เต็มกะละมังแล้วจ้ะ
<laughs> Jawohl คนไทย
ถ้าระเบิดได้นี่
แต่ก็มีอีกเหรอ โอ้
มีอีกตั้งเยอะ ยังไม่หมด ได้เฮ็ดแผ่นบางๆจ้ะ เพราะว่าฝรั่งก็เฮ็ดซอสเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ซอสเห็ดแต่เฮ็ดแผ่นจั่งซี้จ้ะ ให้ฝรั่ง
Ja, ฝรั่งกินทีหลังซอสเห็ด กินก่อนชุบแป้งทอด
กินก่อนชุบแป้งทอดว่าซั่น
Ja, ชิมก่อน
สวยมาก งามจ้ะ เอ้ย เมื่อยจ้ะ ฝรั่งพาย่างไกลหลายเมื่อย โอ้ นี่ขายาวมาก ขายาว เห็ดสวยพร้อมจ้ะ นะ สะอาดเห็ดสะอาดสะอาดจ้ะเห็ดอันนี้ นี่ก็ขาแข็งโป๊กเลยอันนี้ก็ไว้ทอดให้เราจ้ะ เนี่ยสีเลยจ้ะ แล้วเห็ดซอสเห็ดให้เราก็เป็นตอน แล้วก็เครื่องจักหน่อยเนี่ย แล้วเห็ดซอสเห็ดให้เราจ้ะ ไหนบอกว่ากลับมาจากหาเห็ดจะนอน ไหนมานั่งเล่นเกมอย่างเร็วเลย ฮะ นี่ขายาวโพดตัดก่อน
โอ้โห
โอ้ยเต็มกะละมังละ เห็ดยังบ่เบิดอยู่ ให้มาหลายดอกมื้อนี้ นี่ก็ดอกนี้ก็งามจ้ะ สวยมาก เดี๋ยวตัดเครื่องนี้แล้วกัน เห็ดผึ้งหวานบ่รสชาติบ่จ้ะ รสชาติก็ บอกจังใดดีล่ะ ก็แซ่บแล้วจ้ะ ก็สิบอกว่าจังใด มันเป็นเห็ดผึ้งหวานล่ะจ้ะมันก็แซ่บล่ะจ้ะ ว่าสิแกงบ่ว่าสิ ผัดใส่สปาเกตตี้ก็แซ่บจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน อู้เต็มกะละมังแล้วจ้ะ เห็นฝรั่งแล้วสมเยาอยาก นี่จ้ะ แล้วได้ซ้ำเนี่ยจ้ะ ได้สี่ถุงจ้ะ นี่จ้ะ ได้สี่ถุง อันนี้ถุง อันนี้ขาเห็ดจ้ะ อันนี้ขาเห็ด นี่จ้ะ เห็ด คนไทยแพ็คเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้สี่ถุงจ้ะ ได้สี่ถุง พอดีอะจ้ะ เก็บไว้กินหน้าหนาวจ้ะ ไว้กินหน้าหนาว นี่จ้ะ สี่ถุงจ้ะ สี่แพ็ค กับขาเห็ดหน่อยหนึ่งจ้ะ ขาเห็ดจ้ะหน่อยหนึ่ง แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งอะจ้ะ อีกครึ่งหนึ่งเอาเฮ็ดชุบแป้งทอดให้ฝรั่งอะจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ สวัสดีจ้า ต้องแช่แข็งจ้ะ ต้องแช่แข็ง แช่เห็ดจ้ะ แช่เห็ด เต็มตู้เย็นแล้ว เต็มตู้เย็นแช่แข็งแล้วจ้ะ สั้นนี่กะของรวมจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันจ้ะ สั้นนี่